สวัสดีครับผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับผม ในงาน มหกรรมกลองนานาชาติครั้งที่ 11 ปี 2565 นะครับผม ในจังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกครับ เป็นครั้งที่ 11 ที่เขาจัดงานแล้วนะครับผม เอาละครับเรามาอยู่หน้างานแล้วได้มีโอกาสถ่ายงานทำกลองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่หน้างานจนท้ายงานครับผม ไปดูกันเลยครับ
ครับผมผัดกะเพรา20 บาท ผัดไทย30 บาท ราคาโคตรถูก และให้แบบเต็มเต็มกล่องด้วยนะครับผมนี่ครับ นี่เลยชิวๆนะครับผมนี่ราคาสบายกระเป๋ามาก20-30 บาทครับ นี่ครับผมไก่มีหลายรสชาติมาก 12 บาท อันนี้ก็ไม้ละ15 บาท หอยทอดนี่มีเยอะมากเลย ตอนนี้ผมมาเดินงานตอนยังไม่มืดมากนะผม อยู่ในช่วงบรรยากาศเย็นๆของชาวป่าโมกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวป่าโมกเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาเที่ยวเลยกับงานทำกลองพาเพื่อนๆมาเที่ยวมาดูกันนะครับ มีถึงวันที่ 7 นะครับผม ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นงานชนกับที่ศาลากลางด้วยนะครับ ก็ไปกันทั้งสองงานเลยก็ได้นะผมในจังหวัดอ่างทองบ้านเรามีของกินเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลยนะผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูจนท้ายงานกันเลยครับ โอ้โหนี่ครับ ตรงนี้ก็อยู่เป็นช่วงกลางงานแล้วนะ สวยมากเลยครับผมมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยครับนี่ครับผม มหกรรมกลองนานาชาติครั้งที่ 11 นะครับนี่ของจังหวัดอ่างทอง กับชาวอำเภอป่าโมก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  นี่เป็นด้านในงานนะครับผม มีทั้งเก้าอี้เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ชาบูลวกให้นี่ครับผมลวกให้กินนะไม่ต้องลวกเองนะครับผม นี่ครับ โอ้โหไม่อยากจะบอกว่าเวทีกับลำโพงเนี่ย จัดเต็มมากเลยนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่เลยครับผมนี่ครับ โอ้โหอลังการครับอลังการใช้ได้เลยครับผม ก็เมื่อกี้นี้นะผมเราอยู่ข้างในพอดีเห็นด้านล่างพอดีครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย เป็นเอิบแบบลานเบียร์นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างกันสักแป๊บหนึ่งนะผม โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผม โต๊ะสีแดงฉาด้วยแบรนด์รีโอนะครับ เยอะมากๆเลยนี่ครับผม เป็นลานเบียร์ของอำเภอป่าโมกเลยนะครับนี่ครับที่มาอยู่ในงานทำกองมีถึงวันที่ 7 นะครับผม ถึงวันที่ 7 เล่นทุกคืนนะครับผมบอกเลยว่าเล่นทุกคืนนะครับ จริงจริงจริง นี่ครับผมปังปิ้งเตาถ่าน
ปังนึ่งครับ
อ๋อปังนึ่ง ปังนึ่งเตาถ่านไม่ค่อยได้เห็นด้วยเห็นแต่ปังปิ้งอันนี้มาเป็นปังนึ่งนะผมเจอนี่เลยได้ในงานป่าโมกถึงวันที่7สิงหาคมนะครับ
นี่ไงน้ำมะพร้าว
ไอเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วนะโยนประกาศห่วงละ1 บาทคือมีบาทเดียวก็เล่นได้ นี่ครับผมเมื่อก่อนเคยเห็นแบบโยนเลยนะแล้วจะมีพวกเงินพวกเป๊ปซี่พวกอะไรอย่างงี้นะถ้าใครทันนะครับผม นี่ครับผม โยนห่วงละบาท
ไม่เข้าเลย
<laughs>
ไม่เข้าเลย
นี่ครับถ้าโยนห่วงไม่เข้ามาตกปลาสวยงามได้ที่นี่เลยนี่ครับผม นี่ครับมีห่วงเกมให้เล่นน้ำปั่นสถานีน้ำปั่นด้วยนะครับผมข้างในมีบ้านบอลนี่รถบังคับตักลูกอม แล้วก็สวนเด็กเล่นด้วยนะครับผมนี่ครับระบายสีครับผมนี่ระบายสีนี่เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มเห็นบ่อยๆแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างจัดเต็มหุ่นเยอะมากเลยนะครับผม นี่ครับ อำเภอป่าโมกถึงวันที่7สิงหาคมนี้นะครับผม แล้วผมพบ1ล้านแลในป่าโมกก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดกระเพาะปลารสเด็ดนี่ครับอยู่แถบท้ายงานเลยนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยมีพวกโมเดลราคาโคตรถูกขายด้วยนะยังไงก็ลองมาดูได้เลยนะผมนี่ครับ ไข่เจียว20 บาทน้ำพริกกะปิฟรีนี่ครับผมมีเครื่องเคียงให้เลือกมากมาย ที่งานป่าโมกถึงวันที่7อย่าลืมนะผมที่งานป่าโมกงานนำกอง นี่ครับผมท้ายงานเลยผู้ใหญ่ยอดราดหน้ายอดผักอยู่ท้ายงานของมหกรรมกองนานาชาติของป่าโมกนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมาพากินร้านนี้กันนะนี่ครับผมเดี๋ยวจองตัวไว้ก่อนเอาละครับตอนนี้เราก็มาแล้วสุดงาน ผมเราพาเพื่อนๆเดินกันมาจนสุดงานตั้งแต่ต้นงานจนสุดงานแล้วนะนี่ครับเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยพาเที่ยวในงานอำเภอป่าโมกนะครับผมครั้งที่11ของกองนานาชาตินะครับ ก็ยังอยู่ในจังหวัดอ่างทองอำเภอป่าโมกนะผมใครยังไม่เคยมาเที่ยวมาได้เลยนะผมมีถึงวันที่7สิงหาซึ่ง ชนกับศาลากลางพอดีเป๊ะเลยนะผมมี2งานเลยในจังหวัดอ่างทองเรา เรียบร้อยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมทาง YouTube แล้วก็เพจอ่างทองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปและเจอกันในคลิปต่อไปครับ